ตอนนี้มี plan ว่าจะมีน้องอีกคนหนึ่ง
ใช่
นะครับ
ค่ะก็มี plan อย่างนี้ค่ะหมอก้อยยังไม่ได้อยากใส่ทันทีหลังจากที่ได้ตัวอ่อนแล้ว
ครับ ครับ
อาจจะสักประมาณกลางปีหน้าค่ะถึงจะใส่
พูดกรณีใส่แฝดอะไรเงี้ยครับ
ครับ โอ้ยอย่าเลยคุยตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว
ร่างกาย ครูก้อยไม่เหมาะใช่ไหม
ค่ะ
ไม่เหมาะอย่างยิ่งเสี่ยง
เสี่ยงเนาะ อันนี้ฝ่ายชายค่อยมาตรวจสเปิร์มตอนที่ก้อยเจาะเลือดเลยไหมคะ
ได้ครับ
ได้
เพราะว่า เนิ่นนานมาแล้วพอสมควร ยังขยันน้อยลงหรือเปล่า
นาน สวัสดีค่ะ แม่ๆตอนนี้ครูก้อยอยู่ที่
GFC
GFC นะคะ ก็จะมาพบคุณหมอค่ะ วันนี้เรามีแผนที่จะพูดคุยกับคุณหมอถึงการทำ ICSI Baby คนที่ 2 นะคะ
สองน้องของน้องเมดาน้องชายหรือน้องสาว
ไม่รู
อันนี้ไม่รู้นะฮะ
้
อันนี้ไม่รู้
โอเค วันนี้ไปคุย plan คร่าวๆก่อนค่ะตาม
เดี๋ยวไปพบอาจารย์พิทักษ์ด้วยกันครั
มาเลย
บ
ตอนนี้มี plan ว่าจะมีน้องอีกคนหนึ่ง
ใช่
นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ น้องเมด้าอายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
1 ขวบ5เดือนค่ะ
1 ขวบ5เดือนแข็งแรงดี
แข็งแรงดีมากค่ะ
พัฒนาการดีมากเลยนะครับ
เยี่ยมยอดไปเลย
สุดๆเลยฮะ
วิ่งสบายเลย
วิ่งค่ะ
แล้วพูดป๊าป๊าหรือว่าคุณพ่อ
ป้าป้า
ผู้ป
ป๊าป๊า
พูดรู้เรื่องหมดแล้ว
ก็จะมีว่าน้องยังดูดนมอยู่
ยังกินนมอยู่จากเต้าแต่ก็คือลดลงไปเยอะค่ะหมอให้กินเฉพาะก่อนนอนแบบให้เขาได้แบบ ฟินฟินหลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวดูดแป๊บนึงเขาก็หลับแทบจะไม่ได้เป็นอาหารนะคะ
แล้วมีเก็บสต็อกไปได้ไหมครับไม่มีเลย
ไม่มีไม่มี ค่ะ
ก็คือแบบให้เป็นมื้อชนมื้อเลย
ค่ะ
แต่ว่าก็ให้เป็นส่วนน้อย
ให้เป็นส่วนน้อยแล้วค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ว่าคือถ้าบีบก็ยังมีออกมาอยู่บ้าง
ถ้าเขาดูดก็ยังมีค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เห็นว่าเพิ่งมีรอบเดือนเดือนแรก
ใช่ค่ะ
22นี้ใช่ไหมครับ
22สิงหาอันนี้ประจำเดือนมาครั้งแรกตั้งแต่ท้องเมดาเลยค่ะ เกือบ
รอบเดือนปกติก็อาจจะยาวหน่อย 30-32 วัน
ค่ะเดิม 30-32วันค่ะ
นะครับ ทีนี้ก็โดย plan แล้วก็ถ้าเกิดว่าพร้อมก็
อืม
ได้เลยใช่ไหมครับ
คือถ้ารอบเดือนปกติฮอร์โมนอะไรที่คุณหมอเห็นว่าปกติก้อย
จริงๆอยากให้มีรอบเดือนปกติสัก2รอบ
ก็ได้เลย อืมก้อยก็คิดว่าอย่างนั้นเพราะว่ามันครั้งแรกมันเพิ่งมา
โดยที่ ไม่มีน้ำนมแล้วด้วยนะครับก็จะดีที่สุดหมายถึงว่าต้องใจแข็งด้วย
อืม ค่ะ ต้องใจแข็งนิดนึง
ใจแข็งเพราะว่าถ้าเกิดว่า
<laughs> ไปจัดการกับเด็กก่อน
ยังกระตุ้นอยู่ยังดูดอยู่มันอาจจะยังมีไหลออกมาเรื่อยๆคือถ้าเกิดเราหยุดได้เร็วแล้วก็ทิ้งช่วงเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับได้ตอนก่อนนอนเท่านั้นเอง
โอเค อืม อืม อืมก่อนนอนอย่างเดียวค่ะ
นี่แหละตรงนี้สำคัญเพราะว่า
ค่ะ
หลายๆคน มาบอกว่าเดี๋ยวพร้อมแล้ว2เดือนปรากฏว่าผ่านไป6เดือนยัง
อืม
<laughs> ลูกยังดูดอยู่เลย
อืมยังไม่ได้
แม่ทำใจไม่ได้นะ
ใช่แม่ทำใจไม่ได้
ใช่ใช่จะมีหลายคนเลยครับว่าอาจจะมีปัญหา
นี่แค่คิดยังเห็นหน้าแม่นาร้องไห้เลยแค่คิดยัง
<laughs> ไม่ใช่ คือถ้ามันยังมีน้ำนมหมายความว่าโปรแลคตินเราก็ยังสูงอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อืมถ้าสูงอยู่คือเราจะกระตุ้นไข่เป็นไงหมอ
หรือถ้าเกิดว่าแค่คิดถึงเขาแล้วน้ำนมไหลเนี่ยอันนี้จะเยอะมาก
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นหมอ ใช่ไม่ไม่
ยังอีกนานหลายหลายเรื่อง
ไม่ไม่เพราะว่ามันไม่ตึงแล้วค่ะตอนนี้ต่อให้เขาไม่ดูดทั้งวันก้อยก็ไม่ตึงไม่ตึงเต้าแล้วค่ะ
ครับ อืม ก็ดูว่าทิศทางของน้ำนมมันน้อยลง
อืม ค่ะ
หรือว่าถ้าหมดไปเลยแล้วก็มีรอบเดือนปกตินะหมายถึงว่าอาจจะ30ถึง32วันเหมือนแต่ของเดิม
อืม ค่ะ อืม เหมือนเดิมค่ะ
สัก2รอบ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คฮอร์โมน
อื
ทั้งหมดเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
มโอเคโอเค
นะครับว่าในส่วนของพื้นฐานตั้งต้นเป็นยังไงรวมถึงเราก็จะเช็คทั้งอัลตราซาวด์ดูไข่ตั้งต้น
อืม ค่ะ อืมโอเค
นะครับอาจจะเช็คฮอร์โมนโปรแลคตินไทรอยด์
อืม
AMH ก็เจาะทีเดียวเลย
อืม
ถ้าเกิดเจาะตอนนี้สูงเข้าใจว่าสูง
ก็สูงอยู่แล้วเพราะว่านมมันก็ยังมี
ใช่ ใช่ครับ
โอเคโอเค
ก็จะได้เช็คทีเดียวทีนี้
คิดว่าสัก2 เดือนจะจัดการได้ใช่ใช่ค่ะ
ประมาณ2 เดือน หมายถึง2เดือนจะ
จัดการกับเด็กได้
จริงเหรอ
เดี๋ยวก็ถอยไปเรื่อยๆไงคือเราอาจจะให้นมเขาก่อนอิ่มๆให้กินนมอื่นพอก่อนนอนเขาก็แค่แบบจุ๊บนิดนึงเขาก็หลับก็ไม่ต้องมาดูดนมเรา
อืม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นทิศทางที่น้อยลงแล้วก็มันเมนปกติสัก2รอบก็น่าจะพอได้ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเกิดฮอร์โมนดีไข่ตั้งต้นดีก็พร้อมกระตุ้นได้นะครับถ้าเกิดว่า
ค่ะ ก็น่าจะได้ใช่ อ่า โอเคไม่ต้องถึงขั้นว่านมหายสนิทก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่ามันยังมีเวลาอีกเนื่องจากว่าในระหว่างรอบที่เรากระตุ้นก็จะยังไม่ได้ใส่ตัวอ่อนอยู่ละ
อืม อืมอ๋อคือมันจะไปมีผลตอนที่ลูกดูดนมตอนที่เราใส่ตัวอ่อน
ใช่เราก็พยายามไม่อยากให้ไปกระตุ้นอะไรจริงๆหลายๆคนคือถ้าท้องธรรมชาติบางทีท้องหัวปีท้ายปีบางคนยังดูดนมไม่เลิกก็ยังท้องแล้วก็มีเหมือนกันแต่ว่าก็ค่อยๆเลิกไป
อืม อืม อืมยังดูดนม ค่ะ อืม ค่ะ
คือก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบ100%จะเพิ่มโอกาสแท้งอะไรถึงขนาดนั้นแต่ว่า
อืมอืม
ของเราเหมือนกับมียากอะไรเงี้ยเราก็อยากจะอะไรที่มันจะตัดลดประเด็นได้เราก็พยายามลดความเสี่ยงในประเด็นจุดนี้
เราท้องยากใช่เราไม่อยากเสี่ยง โอเค คราวนี้คือก็มี plan อย่างนี้ค่ะหมอก็ยังไม่ได้อยากใส่ทันทีหลังจากที่ได้ตัวอ่อนแล้ว
ครับ ครับ
อาจจะสักประมาณกลางปีหน้าค่ะถึงจะใส่
อ๋อ
คือก็อยากแค่กระตุ้นมากลัวอายุมันจะมากแล้วเดี๋ยวกลัวไข่มันจะเริ่มไม่ดีอะไรเงี้ย
กลัวจะไม่เหลือปกติเพราะว่ารอบที่แล้วรู้สึกเหลือตัวเดียว
ค่ะมันจะไม่ปกติ เออใช่ก็กลัวตรงนั้นก็เลยอยากจะกระตุ้นให้เร็วนิดนึงแล้วก็อาจจะทิ้งช่วงสักประมาณ5 เดือน6 เดือนแล้วถึงค่อยย้ายตัวอ่อนคือก็อยากให้เขาแบบโตนิดนึงด้วยอะค่ะอืมนิดนึง
อืม ได้ครับคือถ้าเกิดมีตัวอ่อนปกติเราก็จะใจเย็นได้นิดหนึ่ง
อืม ค่ะ
แต่ว่าก็ไม่น่าทิ้งนานมากเกินไปคงไม่ทิ้งเป็นแบบเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืมแล้วถ้าอย่างเงี้ยค่ะหมอที่ก็อยากจะคุยกับคุณหมอวันนี้คือแล้วถ้าก้อยจะกระตุ้นสะสมอะค่ะคือก็อยากกระตุ้นสองรอบแล้วก็ดูว่า
ไม่เกิน 6 เดือน
blastocyst เราส่งคัดโครโมโซมให้เหลือสักสองตัวขึ้นไปอย่างเงี้ยถึงจะ
จริงๆรอบที่แล้ว blastocyst ก็คุ้นๆว่าน่าจะ 4-5ตัว
blastocyst ได้สี่ห้าตัว แต่มันคัดผ่านตัวเดียว
ใช่ๆก็ดูถ้าเกิดว่ามันผ่านมันก็โอเคนะหมายถึงว่า
อืม ไม่แล้วถ้ามันผ่านตัวเดียวอย่างนี้เราวางใจได้เหรอหมอ
ก็ดูเกรดด้วยครับดูเกรดด้วยแล้วระหว่างทางมันก็จะพอรู้อยู่แล้วว่ามดลูกเยื่อบุเราเป็นยังไง
อื ม อืม ค่ะ
ในระหว่างกระตุ้นก็ดูตรงนั้นอีกทีหนึ่งว่าเกรดสภาพของตัวอ่อนที่เป็น
อืม อืม
blastocyst เกรดเป็นยังไง
โอเค
ร่วมกับโครโมโซมประกอบกัน
ค่ะ แล้วก็ค่อยมาว่ากันว่าจะกระตุ้นอีกครั้งไหมใช่ไหมคะ
นะครับ ครับ อันนั้นก็ดูตรงนั้นอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
สมมติว่าโชคดีรอบนี้
อืม
มีปกติ2ตัวก็อุ่นใจ
อ่าก็จบ
ก็ในส่วนของการเตรียมเนี่ยก็น่าจะเตรียมตัวมาอยู่แล้วระหว่างนี้
ค่ะเตรียมมาอยู่แล้วค่ะ
น่าจะมี
ใช่
ยาอะไรนะครับ
บำรุงบำรุงกันอยู่แล้ว
ที่เป็นพวกโฟลิกหรือว่า antioxidant อะไรต่าง
ค่ะกินกิน ค่ะ อันนี้ฝ่ายชายค่อยมาตรวจสเปิร์มตอนที่ก้อยเจาะเลือดเลยไหมคะ
ๆได้ครับ
อ่าได้
เพราะว่า เนิ่นนานมาแล้วพอสมควร ยังขยัน
นาน
น้อยลงหรือเปล่า
ขยันทำงานนะฮะ
<laughs> ขยันวิ่งหรือเปล่า
อ๋อ
<laughs> เชื้อเขาก่อน
โอ้ยหายไปเลยเหมือนกันนะ
รู้สึกว่าจะเป็นรูปร่างไหมครับ
รูปร่างค่ะรูปร่างอย่างเดียวเลย
ถ้าจำไม่ผิดรูปร่าง
น่าจะดีขึ้น
อย่างอื่นผ่าน
การเคลื่อนไหวไม่รู้ยังดีไหม
วิ่งวิ่งน้อยลง
อันนี้เราไม่ทราบเลย
ก็เดี๋ยวลองเช็คอีกทีหนึ่งก็ได้
เช็คเช็คมา
ค่อยเช็ควันที่ตอนก้อยเมนมาไหมคะได้พร้อมกันเนาะ
ได้ครับได้ ก็อาจจะเตรียมมาสัก 3-5 วันอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ
ค่ะงดหลังนะ
ครับ
โอเค ก็ค่อยมาเจาะฮอร์โมนตอนที่เมนมาที่หมอบอก
ใช่จะได้ดูพร้อมกันทีเดียวเลย
พร้อมกันทีเดียวค่ะ
ถามอีกนิดนึงว่าพอดีมีประวัติเคยคัดกรองมะเร็งปากมดลูกอะไรล่าสุด
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะล่าสุดก็เมื่อไม่กี่เดือนนี้มานี้เองค่ะหมอเพราะว่าตรวจสุขภาพไม่เกิน6
ไม่เกิน6เดือน
เดือนค่ะ
ดีใช่ไหมครับ
ปกติค่ะ
โอเคเพราะนี้เป็นประเด็นอันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าเคยผ่าตัดตรงจุดนี้ด้วย
อืม ค่ะ
ต้องเช็คอยู่เพราะหมอน่าจะแนะนำเช็คทุกปีอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ทุกปีค่ะใช่ค่ะ แต่ก็จะเช็คทุก6 เดือนเลยค่ะตอนนี้ทุก6
ครับ
เดือน
อันนี้ดีอยู่แล้วครับส่วนสุขภาพอื่นๆก็ได้ตรวจอยู่ไหมครับพวก
ตรวจสุขภาพประจำปีเมื่อ 2 เดือนที่แล้วค่ะ
ครับพวก น้ำตาลตับไตอะไรต่างๆพวกนี้
อ๋อปกติเลยค่ะ
โอเค
อันนี้หมอจะเอาข้อมูลด้วยไหมคะหรือว่าเราจะเจาะกันอีกครั้งไหมคะ
ก็ถ้ามีข้อมูลอะไรที่เคยตรวจมาลองเอามาดูก็ได้ครับถ้าเกิดคราวหน้าจะเจาะจะได้เจาะทีเดียว
อ๋อ โอเค โอเค
อันนี้ตรวจมากี่เดือนแล้วนะครับ
ประมาณ3 เดือนค่ะหมอ
น้ำหนักอะไรก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ
ของก้อยน้ำหนัก58.5ปกติไหมหมอ
ของเดิมเท่าไหร่นะครับ
ของเดิมก่อนท้องมัน55
อ๋อยังกลับมาไม่หมดใช่ไหมครับ
ยังไม่หมดค่ะ ยังค้างอยู่ประมาณ4 กิโลค่ะ
อ๋อโอเค
ถ้าเทียบดัชนีมวลกายยังอยู่ปกติค่ะยังอยู่ปกติ
เดิมประมาณ 54เหรอครับ
55 ค่ะก่อนท้องค่ะ
อ๋อ 55 ได้อยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ประเด็นทั่วๆไปคงไม่น่ามีอะไรเนื่องจากว่าเป็นคนเตรียมพร้อม
ค่ะ
อะไรมาค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญคือห้ามใจ
ห้ามใจเรื่องนมโอเค
<laughs> ได้เร็วมากน้อยแค่ไหนคือบางทีความเป็นแม่นะครับบางทีอาจจะ
อ่า
ใช้เวลานิดหนึ่งบางทีบอก2เดือนอาจจะกลายเป็น4เดือน6เดือนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเรากินยาให้น้ำนมมันหายไปคือแบบให้เด็กดูดไม่ออกไปเองอะค่ะโดยที่เราไม่ต้องไปฝืนเขาอะค่ะหมอมันจะดีไหมคะ
ไม่ถ้าเกิดกระตุ้นยังไงก็ยาอาจจะช่วยไม่ได้เต็มที่
อ๋ออายาก็เอาไม่อยู่อืมโอเคเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยกินยาคุมมา1 เดือนแล้วมีความรู้สึกว่านมลดลง ค่ะ
คือถ้าเกิดมีรอบเดือนถัดไปถ้าเกิดจะทานเพื่อเหมือนกับว่า control cycle ด้วยทางที่2 คืออาจจะน้ำนมน้อยลงด้วยก็อาจจะเป็นไปได้
อืม น้ำนม ค่ะ อื
คือทานเพื่อจะได้เผื่อถ้าเกิดมีถุงน้ำอะไรค้างก่อนที่จะกระตุ้นทานยาคุมก็จะได้ปรับตรงจุดนี้ไปฮอร์โมนจะได้สมดุลขึ้นรวมไปถึงน้ำนมก็อาจจะลดน้อยลง
ม อื ม อืม อืมหรือว่าก้อยทานต่อดีคะเพราะว่าก็ทานไปแผงหนึ่งแล้วพอหยุดก็ประจำเดือนก็มาเลย
แสดงว่าทานก่อนที่จะมีรอบเดือน
ทานก่อนที่จะมีรอบเดือนเพราะว่าตอนนั้นมันมีเลือดกระปิบกระปลอยออกมา แล้วก้อยก็เลยไปพบคุณหมอแล้วคุณหมอเขาก็เลยให้ทานเพื่อให้ปรับอย่าให้เลือดกระปิบกระปลอยอันนั้นมาปรากฏเลือดกระปิบกระปลอยก็หายแล้วพอหมดแผงเมนก็มาเลย
อ๋อ อืม อืม มันจะมาตามยาอยู่แล้วครับทีนี้ว่าจะมีเมนมาปกติหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อ หรือเปล่าถ้าเราไม่ได้กินใช่ไหมคะอืม
ก็ต้องดูถ้าเกิดว่า น้ำนมน้อยลงดูดน้อยลงแล้วก็ถ้ามันมีเมนมาเนี่ยรอบถัดไปแนะนำทานยาคุมก็จะดีครับ
อืม อืม โอเคโอเค
ก็มีประโยชน์ 2-3 อย่างแหละอันที่1คือ control cycle ว่ารอบถัดไปน่าจะมีเมนแน่อันที่ 2ก็เตรียมปรับฮอร์โมนรวมไปถึงน้ำนมก็อาจจะลดน้อยลง
อืม ค่ะ อืม โอเค
นะครับก็3 ส่วนก็ได้ประโยชน์อยู่
ค่ะ โอเค
แล้วก็พอหลังหมดยาคุมมีเมนมาก็มาเช็คสุขภาพเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นอัลตราซาวด์เช็คเลือด
โอเค ค่ะ อืม อืมโอเค
นะดูฮอร์โมนอะไรต่างๆ
ก็สรุปก็คือเดือนนี้ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติดูแล้วดูว่าเมนมาจริงหรือเปล่าแล้วถ้ามันไม่มาค่ะหมอ
เพราะว่ามันคือครึ่งกลางๆตอนนี้
มันคือครึ่งกลางๆใช่
มันรู้สึกจะ day 18ไปแล้ว
เดือน18ใช่ค่ะ
ครับอืม
แล้วสมมุติว่าพอรอบครบ30สมมติว่าเมนก็ยังไม่มาอีกเหมือนเดิมอันนี้ก็ต้องเริ่มกินยาคุมเลยไหมคะหรือว่า
อ๋อต้องอาจจะต้องทานยาอีกแบบหนึ่ง
ยังไงคะ ถ้าอย่างนั้นพอถึงจุดที่มันจะมาแล้ว
ควรจะมา
ถ้ามันไม่มาก็ปรึกษาหมออีกทีหนึ่ง
ใช่ถ้าเกิดเลย1อาทิตย์ไปแล้วยังไม่มาสมมติว่าควรจะมา22กันยาทั้งหมด
โอเค อืม
กันยาแล้วยังไม่มาอะไรเงี้ยอาจจะต้องปรึกษานิดหนึ่ง
ค่ะ โอเค ก็ลองรอเมนครั้งนี้อีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่ายังไม่มาปรึกษาคุณหมออีกรอบหนึ่ง อาจจะต้องกินยาแล้วรอจนกระทั่ง
ได้ ใช่ เพราะถ้าทานยามันจะทานประมาณอาทิตย์เดียวแหละพอทานเสร็จหลังจากหมดยาก็3-5วันไม่เกิน7วันเมนก็จะมา
เมนมันมาสักสอง อ๋อ เมนก็จะมา แล้วก็ต้องรอดูอีกว่ามันจะมาตามปกติอีก2เดือนไหม
มันถ้าเกิดมาแล้วก็คราวนี้ทานยาคุมนะครับ
อ๋อพอมาแล้วก็ทานยาคุม
คือเมื่อไหร่มีเมนรอบหน้าเนี่ยแนะนำทานยาคุม
อ๋อโอเค โอเค
1-2รอบ
ได้พี่เจมีอะไรจะถามไหมคะ
เอากรณีใส่แฝดอะไรเงี้ยครับ
ครับ โอ้อย่าเลยคุยตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว
ร่างกาย ครูก้อยไม่เหมาะใช่ไหม
ค่ะ
ไม่เหมาะอย่างยิ่งเสี่ยงคือตอนนี้เสี่ยงเพิ่ม
เสี่ยงเนาะ เสี่ยง
double ด้วยเนื่องจากว่ามีปากมดลูกต้องผ่าตัดต้องเย็บมันจะรับน้ำหนักคนเดียวไม่ค่อยไหวอันที่สอง
ค่ะ ค่ะ อืมอืม อื ม
ผ่าตัดคลอดมีระเบิดอีกในตัว
อืม โอ
เพราะว่า
้
ตรงที่ผ่าตัดมันอาจจะบางกว่าปกติแค่ถุงคนเดียวปากมดลูกรับน้ำหนักไม่อยู่แล้วไปขยายตรงแผลผ่าตัดถ้าเกิดว่าเจ็บท้องรุนแรงก่อนกำหนดบางทีอาจจะแตกปริได้
อืม อืม โอ้ย
เราเก็บตัวอ่อนไว้ดีกว่าใช่ไหม
ใช่คือใส่ทีละตัวดีที่สุด
อืม อืม ดีที่สุดค่ะ
ไม่ควรจะใส่เกินหนึ่ง
โอเค ไม่เสี่ยงดีกว่าเพราะยังไงรอบนี้เราก็ต้องเย็บปากมดลูกเหมือนเดิมเพราะเราก็ยังคงมีปัญหาเดิมอยู่
อืม ก็น่าจะเพราะเห็นว่าปัญหาปากมดลูกค่อนข้างสั้นนะอืม
ค่ะค่ะค่ะแล้วคือ
แล้วอย่างแบบคนที่เขาใส่แบบสองใบแล้วหัวติดกันนี่มันเกิดจากอะไรครับ
อันนั้นส่วนใหญ่มักจะเป็นไข่ใบเดียวมากกว่า
แฝดแท้เปล่าเออ
อ๋อ
แฝดแท้แล้วไม่หมด
แฝดแท้แล้วก็การแยกมันแยกช้าไป
แต่ถ้าอันนี้เราทำICSIไม่ใช่แฝดแท้
คือถ้าเกิด ใส่แบบสองใบแฝดแบบคนละไข่คนละใบมันจะไม่ติดกัน
อืมเอาเป็น
อืม
อืม
ว่าคือจบไปเลยป๊าป๊าเรื่องแฝดอะไม่ได้ในเรื่องของสรีระอืม
นะ เออเออเออ
แต่ไข่ใบเดียวก็แฝดได้
นะคะเพราะไปที่ไปแบ่งเองใช่ไหมคะอืม
ใช่ มันแบ่งเองได้ ถ้าเกิดตัวอ่อนดีแล้วมันแบบเซลล์มันแบ่งดีมากเลยเจออยู่เรื่อยๆนะครับการทำเด็ก
อืม อืม
อืม
หลอดแก้วก็เพิ่มความเสี่ยงแฝดแท้ดีเหมือนกัน
อืม โอเค
อืม
ไอแฝดเทียมเพิ่มอยู่แล้วขึ้นกับจำนวนที่เราใส่
ค่ะตามนี้ค่ะหมอท่านวันนี้ก็ยังไม่ต้องตรวจอะไร
ใช่ใช่เพราะว่า
ไปจัดการกับตัวเองก่อน
มันเจาะสูงแน่นอน
ค่ะ <laughs> โอเค
<laughs> แล้วก็คาดว่าอาจจะไม่มีไข่โต
จะถามแบบ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> เพราะเห็น
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามสาระดีๆที่เพจ Baby and Mom นะคะ